ฮัลโหลครับแม่
คาร์ทกลับมาแล้วเหรอลูก ถึงหอหรือยัง
ครับ เพิ่งกลับถึงห้องครับ
คาร์ทดูดบุหรี่ใช่ไหม เมื่อวานแม่เห็นซองบุหรี่ในกระเป๋า เลิกได้ไหมคาร์ทแม่ขอเถอะ
แล้วแม่มาค้นกระเป๋าฮัททำไม ฮัทโตแล้วนะแม่ ฮัทจะทำอะไรฮัทก็จะทำ
อะไรวะ
แม่กูรู้ว่ากูดูดบุหรี่ แกขอให้กูเลิก
กูคิดจะเลิกนะเว้ย แต่ว่ากูคงทำไม่ได้ว่ะ
เครียดว่ะไอ้สัส
คิดมากเพื่อนแค่แม่พูดแค่นี้เองแค่อะไรวะ
เอานะ จริงแล้วจริงแล้วใช่ไหม
เฮ้ยน่ารักว่ะ ทักมาเลยดิ
กูว่าจะทักอยู่ กูไม่กล้าว่ะ
โหถ้ามึงไม่กล้าอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มึงจะได้คุยกับเขาวะ
ไม่รู้ว่ะ แต่กูชอบว่ะ
ชอบก็จีบแม่งเลย
กูจะจีบยังไงวะเนี่ย
ค่อยๆคุยชวนเขาคุยไปเรื่อย ตื้อไปผู้หญิงมันตกตื้อนี่แหละ
อืม เฮ้ยอาจารย์แม่งสั่งงานโคตรยากเลยว่ะ เกี่ยวกับดนตรีไทยอ่ะ
เฮียดนตรีไทยนะ ว่ามันโคตรน่าเบื่อ โคตรเชยด้วย
จังหวะช้าๆนี่กูหลับอ่ะ ถ้ากูไปเล่นกูคงเล่นไม่ได้ว่ะ
ทำอะไรวะเนี่ย
กูว่านะเว้ยดนตรีไทยมันก็ไม่น่าเบื่ออย่างที่มึงคิดนะเว้ย ถ้ากูเล่นเป็นคงเท่น่าดูว่ะ
แล้วมึงจะไปเรียนที่ไหนค่าเรียนแม่งก็แพง เครื่องดนตรีแม่งก็เสือกหายากอีก มันไม่เล่นง่ายๆนะเว้ยมึงเล่นกีตาร์วะกีตาร์มันก็มีอ่ะ แม่งจีบสาวได้สบายเลย หรือว่ามึงจะไปสีซอให้สาวฟังอ่ะ
โถ่ไอ้สัส ก็มึงก็คิดแค่เนี้ยคิดว่าดนตรีไทยยากล้าสมัยเชย แต่มันมีอะไรมากกว่าที่มึงคิดนะเว้ยมึงมาดูนี่มาดูนี่ ขนาดพระมหากษัตริย์ ยังเล่นดนตรีพระเทพ ในหลวงก็ยังเล่นดนตรีไทย เขาอนุรักษ์ดนตรีไทยไว้ให้ลูกหลานเหลือเล่นนะเว้ย กูพูดจริง คัดได้แล้วไอ้สัส
ไงบ้างวะรายงานดนตรีไทยมึงอะ
กูว่าลึกๆดนตรีไทยมันก็ไม่น่าเบื่ออย่างที่มึงคิดนะเว้ยจริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้น มันสามารถเล่นได้ทุกแนวเลยนะเว้ย สตริง ก็เล่นได้เพราะด้วย
แม่งคิดแล้วเครียดว่ะใครเครียดอะไรวะ
กูว่าจะเลิกว่ะ ฮัลโหลว่าไงวะ อืม จริงดิ เออนี่กูกำลังทำรายงานเกี่ยวกับดนตรีไทยอยู่เลย เออเออเออได้ได้ได้โอเคโอเคเจอกันเพื่อน เพื่อนกูกำลังจัดกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีไทยว่ะกูว่ากูจะไปลองดู
ไงเอาดีเดี๋ยวไปด้วย
โอเค เออเออเออเดี๋ยวกูจะรีบไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเพื่อนกูโทรตามแล้วไปเร็ว
เอ้ยไปดิไป
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นเมื่อตอนลืมตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้านั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
ใช่แม่งกูว่าดนตรีไทยไม่ได้น่าเบื่อที่คิดนี่หว่า
เห็นไหมกูบอกแล้ว มันไม่น่าเบื่อหรอกมันดีด้วย อนุรักษ์ความเป็นไทยด้วย
โอเคเดี๋ยว ไปรอบหน้าอย่าลืมชวนกูด้วยเดี๋ยวกูไปลองเล่นด้วย
โอเคได้เลยเพื่อน
โอเคครับใจเดี๋ยวไปด้วย
ฮัลโหลแม่
ว่าไงลูก
ครับมีข่าวดีจะบอก
มีอะไรหรือเปล่าลูก
ข้าเลิกบุหรี่ได้แล้วนะ
หืม
ข้าขอโทษด้วยที่พูด แรงๆกับแม่ตะคอกใส่แม่
แม่รักลูกมากนะคะ
ครับ ข้าก็รักแม่นะ
อยู่ทางนู้นน่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
ครับ
แม่ภูมิใจในตัวค้าเสมอนะ
ครับรักแม่นะครับ
จ้า
เฮ้ย กูว่าจะไปทำบุญว่ะ มีใครไปกับกูมั้ง
ให้กูไปนะ
กูก็ไปอ่ะ
กูก็ไป
ไม่ได้ไปอะทำงานอยู่ยังไม่เสร็จเลย
ไปที่ไหนดีวะมีวัดพระแก้ววัดโพไปวัดไหน
ให้กูไปวัดพระแก้ว
ใครเอาแบบโดยประชาธิปไตยเลยใครไปวัดพระแก้ว
อ่ะกูไปวัดพระแก้ว
อ่ะวัดพระแก้ว
วัดโพ
งั้นไปวัดพระแก้วแล้วกันวัดโพค่อยไปวันหลังแล้วกัน
โอเคได้ได้
ไปเดี๋ยว เสร็จแล้วค่อยไปกัน
โอเคไป
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวัน
เสือฝ่ายติมไหม
ที่ปลายทาง
หมดเที่ยถ่ายแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เธออยู่ข้างๆเปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม
สวัสดีสวัสดี
ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉัน ข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง